การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือพันธมิตรภาครัฐและเอกชน เนรมิตปรากฏการณ์แห่งแสงสีริมแม่น้ำเจ้าพระยาสุดยิ่งใหญ่ตระการตากับงาน วิจิตรเจ้าพระยา 2023 ตั้งแต่วันที่ 1-31 ธันวาคม 2566 จัดเต็มเทคนิคสมัยใหม่สะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่งดงามจากแนวสายน้ำที่คดโค้ง ไหลผ่านวัดวาอารามและย่านสำคัญ 7 พื้นที่ที่แสดงถึงวิถีชีวิตริมน้ำสู่แลนด์มาร์คของประเทศไทยเพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวส่งท้ายปี 2566 คาดปั๊มรายได้ท่องเที่ยวสะพัดกว่า 600 ล้านบาท ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมสีสันบรรยากาศริมแม่น้ำในแต่ละพื้นที่ หรือริมแม่น้ำฝั่งตรงข้ามจุดทำการแสดง ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และสามารถเข้าชมได้ทุกวันตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาหรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage วิจิตรเจ้าพระยา 2023 ค่ะ
สวยงามมากคิดว่าวันนี้ก็มีท่านเอกอัครราชทูตนะคะแล้วก็มีแขกหลายๆท่านมาดูทุกคนก็ตื่นตาตื่นใจแล้วคิดว่าในการจัดงานครั้งนี้ค่ะน่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจรอบๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจทางเรือร้านอาหารแล้วก็โรงแรมค่ะก็เท่าที่ประเมินกันไว้น่าจะมีผู้มาดูประมาณสัก 400,000 คนค่ะสร้างรายได้ประมาณ600 ล้านบาทค่ะบรรยากาศวันนี้สวยงามมากค่ะทุกท่านเห็นแล้วแล้วก็ จะได้ดูไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามของเรานะคะแล้วก็สีสันแล้วก็บรรยากาศริมน้ำซึ่งเป็นบรรยากาศที่เหมาะแก่การมาล่องเรือแล้วก็แต่ถ้าจอดก็อาจจะแอบร้อนนิดนึงแต่ว่าเวลาเรือเดินเรือแล่นอย่างนี้ก็จะมีลมนะคะก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านค่ะมาดูโดยเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะค่ะก็ อย่างวัดอรุณนะคะ จุดไอคอนสยามแล้วก็หลายๆจุดที่ทุกท่านเห็นค่ะก็จะเป็นจุดเขาดาวอย่างตัวโซนที่เป็นไอคอนสยามกับวัดอรุณก็ CNN ก็ให้เป็นหนึ่งในจุดที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญในการเขาดาวค่ะตอนนี้ยอดภาพรวมก็ ดีนะคะได้ 24 ล้านกว่าๆแล้วก็ลุ้นว่าเดือนธันวานี้นะคะเราก็จะมีอีเวนต์เยอะมากแล้วก็เป็นช่วง
อืม
high season ของเราค่ะก็คุยกับทางผู้ว่าอยู่นะคะว่าเราอาจจะได้ถึง
ค่ะ อืม
อันนี้พูดได้หรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงหน้าหนึ่ง <laughs> เราก็อยาก
ไม่พูดเลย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  พวกเราช่วยกันอยู่แล้ว
เราก็อยากจะได้ไปจนถึง ตามเป้าเดิมที่เคยคุยกันไว้วัน 25-28 ก็หวังว่าจะถึง 28 ล้านค่ะไม่ได้ตอนนี้ที่ดูไว้ 2.4 3
2.3 ล้านดิจิทัล
2.3 ถึง 2.4 ล้านล้านค่ะ
ค่ะ
ภาพรวมนะคะ ก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ก็มาดูวิจิตรเจ้าพระยานะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือหรือว่ามาดูการแสดงนะคะ มีหลายจุดมาก แล้วก็ เดี๋ยวสิ้นปีนี้ก็มาร่วมเขาน์ดาวน์ด้วยกันนะคะ แล้วก็เชิญทุกๆท่าน
ค่ะ
เชิญสื่อมวลชนทุกท่าน แล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะชาวต่างชาติหรือชาวไทยนะคะ มาร่วมเขาน์ดาวน์ด้วยกันค่ะ
ค่ะ